แบล็กอดัม เวลาใช้พลังจะตะโกนว่าชันเซม
อยู่ดีซีเหรอ
ดีซีครับดีซี
อ๋อ
ก็คือโกงเหมือนซูเปอร์แมนอ่ะแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มไม่มีใครสู้ได้
โคตรเก่ง อืม แต่คนไม่ดูหนังคนไม่ดูหนังอย่างกู อ่ะรู้รู้รู้ กินเดอะวอลปะแต่ไม่รู้ชื่อเรื่องอะ
ใช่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 ถูกชื่อตัวละครถูก
Fantastic Beasts อ่ะ เออใช่ไหม Fantastic Beasts ปะเออน่าจะใช่
ใช่ ใช่
Fantastic Beasts แต่ว่า Fantastic Beasts ใช่เหรอใช่ปะ อ๋อ Secret of Dumbledore
เอ่อ
เชี่ยชื่อเรื่องอะไรแล้ววะ
อะไรแล้ววะมาเวลิกปะ
เออเออมาวลิกพี่มาวลิก
เออเออหนังดีหนังดีคนชอบดูซ้ำแบบ
แต่ชื่อเรื่องอะไร
เอ้าก็ไม่ใช่ชื่อเรื่องมาเวลิกเหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ชื่อมาวลิกมาวลิกเป็นพระเอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมชื่อเรื่อง
พระเอกชื่อมาวลิก คือมันเป็นหนังเก่าเว้ยแล้วก็ทำใหม่
อะไร